สวัสดีวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อ่ะ วันนี้ เป็นวันที่ กัญญาจะมาชวนละลายเศษไหมกันนะคะ เพราะว่านักถัก ก็น่าจะมีเศษไหมกันเยอะๆนะคะ คงไม่มีใครถักสีเดียวไป ตลอด ตลอดนะคะ ทีเนี้ย เศษไหมทั้งหลายแหล่ที่เราเหลือๆอยู่นะคะ เราสามารถที่จะเอามา รวมให้เป็นชิ้นงานเดียวกันได้นะคะ อันนี้เป็นงานชิ้นนี้เป็นผ้า ผ้าพันคอนะคะ แต่ถ้าถักชิ้นใหญ่ๆก็จะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ อันนี้คือ เราจะเริ่มต้นจากตรงนี้นะคะ ก็ถักสลับสีกันเรื่อยไปนะคะ จนได้ ตรงนี้นะคะ อันนี้กัญญาถักผ้าพันคอนะคะ ได้ความยาวจากตรงนี้ปึ๊บ มาถึงตรงนี้นะคะ ก็พอที่เราจะแบบประมาณนี้นะ พันคอ แล้วก็ เหลือตรงนี้ห้อยด้านหน้านะคะ แล้วก็พอเราได้ตรงความ ด้านเนี้ย ตามต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเก็บห่วงตรงนี้ขึ้นมานะคะ ถัก จะมองเห็นเปล่าไม่รู้ คือ คือวางกล้องมันก็ได้แค่นี้เนาะ เก็บห่วงตรงนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ถักปื๊บไปเรื่อยๆ เราก็จะได้เป็นชายผ้านะคะ เป็นชายผ้าข้างหนึ่งละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำตรงนี้นะคะ มาดูกัน ว่างานชิ้นเนี้ยทำอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นงาน garter garter คือแบบง่ายสุดๆ ถักนิดอย่างเดียว ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ งานชิ้นนี้จะเป็นงานที่เราถักแบบด้านหน้าและด้านหลังนะคะ พันเนี้ย งาน garter เนี่ย ห่วงลายนะคะ ด้านหน้ากับด้านหลังเขาจะเหมือนกัน แต่ เราจะต้องกำหนดให้เขาเหมือนกันนะคะ กำหนดด้านหน้าและกำหนดด้านหลังต่อให้ ลักษณะห่วงลายเขาจะเหมือนกันก็ตาม แต่ งานที่ได้ออกมานะคะ อ่ะ มาสังเกตกัน อันนี้ อันนี้กัญญาจะถือเป็นด้านหน้านะคะ ทุกครั้งที่เราจะสลับสี เราจะสลับสีที่ด้านหน้านะคะ ทีนี้ งานก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ สีที่เขาช่วง ช่วงต่อสีเนี่ย เขาก็จะแบบ ไปด้วยกันใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะ ช่วงต่อสี แต่เรามาดูด้านหลังนะคะ ความแตกต่างของ garter ด้านหน้าและด้านหลัง อันนี้เป็น garter ด้านหลังนะคะ การต่อสีเห็นไหมคะ การต่อสีเขาจะเป็นเส้นที่แบบมันเป็นสีที่เป็นแถวที่ได้สองสีมาคล้องกัน นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นได้สองสีระหว่างเชื่อมสีฟ้ากับสีเหลืองใช่ไหมคะ มันจะมีหนึ่งแถวที่ได้สองสีเขาจะมาคล้องกัน นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลัง ส่วนด้านหน้าเนี่ย สีก็จะขาดจากกันเลยนะคะ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มกันที่งานชิ้นนี้นะคะ งานชิ้นนี้ cast on ตรงนี้ ห่วงเดียวจ้า เวลาที่ cast on ห่วงเดียวนะคะ วิธีทำ <laughs> นี่ค่ะ นี่คือห่วงเดียวนะคะ อันนี้เป็นการ cast on ห่วงเดียวปึ๊บ ก็ดึงให้เขาพอดีกับเข็มถักนะคะ cast on หนึ่งห่วง แล้วก็ถักสามห่วงในห่วงเดียวเนี่ยนะคะ ถักสามห่วงในห่วงเดียวคือ นิดนะคะ โย นิด แล้วค่อยปลดห่วงออกจากซ้ายมือนะคะ แถวที่สอง ถักนิดสามห่วงนั้นนะคะ แถวต่อไป เอ่อ ความจริงต้องหา marker มาห้อยตรงนี้ไว้นะคะ เจอพอดี หา marker มาห้อยกำหนดไว้ว่าด้านเนี้ยเป็นด้านถูก ติดตรงไหนก็ได้นะคะ อ่า พอเราได้ด้านถูกแล้ว แถวต่อไปนะคะ ถักเพิ่มสองห่วง โดยการถักนิด โย นิด โย นิดนะคะ เอ่อ โยนี่เป็นการเพิ่มห่วงนะคะ อันนี้คือเพิ่มสองห่วงเรียบร้อย แถวด้านหลัง ถักนิด แล้วห่วงโยนะคะ ทุกห่วงโยจะถักนิดเส้นหลัง เพื่อให้ได้งานที่เป็นเส้นทึบตรงนี้นะคะ ถ้าเราถักนิดปกติอะตรงเนี้ยสองอันเนี้ยจะเป็นรูนะคะ แต่อันเนี้ยถ้าเราถักเส้นหลังปุ๊บมันก็จะไม่เป็นรูนะคะ แล้วแต่ว่าใครอยากได้ตรงนี้มีรูไหม ถ้าไม่อยากได้มีรูก็ถักนิดเส้นหลัง ถ้าขี้เกียจถักนิดเส้นหลังก็ถักนิด เพราะว่าถักนิดเส้นหลังนั้นมันก็จะยากนิดนึงอะนะคะ อ่ะ อันนี้ด้านถูกนะ พอด้านถูกเนี่ยเราจะเพิ่ม ห่วงโยตรงนี้นะคะ ตรงแกนเนี่ย โอเค เหมือนเราจะต้องวาง marker อีกตัวหนึ่งเนาะ อืม มาหลังจากที่ไปคุยได้มาแล้ว เราก็ถัก knit สองห่วง คือตรงนี้สองห่วงเนี่ยเขาจะเพิ่มไปเรื่อยๆในแต่ละแถวนะคะ ท่านี้ อันนี้เป็นห่วง center นะ เราก็จะ วาง marker ตรงก่อนห่วง center นะทำ knit สองคือจริงๆอะถัก knit มาจนถึงตรงนี้นะ แล้วก็ถักโย แล้วก็เลื่อน marker แล้วก็ถัก knit โยนะคะ คือห่วง center เนี่ยจะมีโย ข้างหน้าหนึ่งข้างหลังหนึ่งนะคะ แล้วก็ถัก knit สอง ต่อไป แถวด้านหลัง แถวด้านหลังถักอะไร แถวด้านหลังถัก knit และ ตรงนี้นะคะ ตรงห่วงโยนี่ถัก knit เส้นหลัง พอถึง marker เราก็เลื่อน marker มา แล้วก็ถัก knit เส้นหลัง แล้วก็ห่วงอื่นก็ถัก knit ไปนะคะ ตรงนี้เป็นด้านหน้าของงาน เราจะถักโยที่ด้านหน้าของงานนะคะ ด้านถูก เราจะถัก มันจะมีกี่ห่วงก็ช่างนะคะ ถัก knit มาเรื่อยๆ จนถึง marker อันนี้ถึง marker แล้วนะ เราถักโยก่อน marker นะคะ เลื่อน marker ถัก knit แล้วก็ถักโย แล้วก็ถัก knit ไปจนหมดนะคะ ตามนี้ค่ะ อืม พอด้านหลัง ด้านหลังก็คือถัก knit มาจนกระทั่งถึงห่วงโย ถัก knit เส้นหลังบนห่วงโยทั้งสองห่วงตรงนี้นะคะ ถึง marker ก็เลื่อน marker ไปนะ ตามนี้ค่ะ ไปตลอด อยากเปลี่ยนไหมตรงไหนก็เปลี่ยนนะคะ แต่การเปลี่ยนไหมเนี่ย เออ เปลี่ยนสีไหม การเปลี่ยนสีไหม กัญญาจะเปลี่ยนที่แถวถูก แถวด้านหน้า แถวที่เราห้อย marker ไว้ตะเกียบนะคะ อ่ะ ตรงนี้นะ พอเราจะเปลี่ยนปุ๊บ เราก็จะมาเปลี่ยนที่แถวนี้นะคะ เพื่อให้ แนวต่อสีแต่ละสีนะคะเขาขาดออกจากกันไปเลยนะคะเนี่ยอย่างเนี้ยมันจะขาดออกไปกันเลยนะ ก็คือท่าเนี้ยไอ้ปัญหาเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ไอ้ปลายไหมนี่แหละที่เราอาจจะต้องมาเก็บกันทีหลัง ซึ่งถ้าใครไม่รังเกียจที่จะเก็บสีเอ่อเก็บไปเก็บปลายไหมนะคะ ก็เปลี่ยนสีได้ถี่ๆตามใจชอบเลยนะท่าเนี้ย กัญญาก็ ก็แบบห่างหน่อยจะได้แบบเก็บน้อยหน่อยแล้วกันเนาะมันดูเศร้า <laughs> มันดูหมดแรงเวลาที่จะเปลี่ยนสีใหม่นะ อ่ะปึ๊บเราก็ถักของเรามาเรื่อยๆ จนกระทั่ง สุดท้ายแล้ว ก็ bind off bind off นะคะ ปิดงาน ปิดงานไปเสร็จเรียบร้อยปึ๊บ ต่อไปเราก็จะมาถักด้านข้างสองด้าน ตรงนี้นะ pick up ห่วงขึ้นมาสองด้านตรงนี้ แต่ทำทีละด้าน <laughs> ทำด้านหนึ่งปึ๊บไปจนกระทั่งเสร็จนะ แล้วก็ค่อยมา pick up ตรงนี้ แล้วก็ทำด้านนี้ท่าเนี้ยสองข้างเนี่ยเขาจะเป็นงานที่ตรงกันข้ามกันเนาะ เป็น opposite side เช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือ pick up ห่วงที่ด้านถูกนะ แล้วก็ถักไปสำหรับด้านนี้ เขาเรียกเป็นด้านอะไรอะ สำหรับด้านนี้อะถ้าสมมติว่าเราดูจากจากผืนสี่เหลี่ยมที่เราทำผืนแรกนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้าน ขวามือเนาะ ด้านขวามือ พอเรา pick up เสร็จใช่ปะ pick up เสร็จเราก็ถักไป ด้าน right side ถักไปปกติ นะคะ จะสังเกตว่า ด้านนี้ จะเป็นแนวตรงขึ้นไปนะคะ แต่ด้านนี้ เออไม่รู้จะดูท่าไหน ถ้าดูด้านด้านเดียวกันนะ ด้านเนี้ยจะเป็นด้านตรงขึ้นไป แต่ด้านเนี้ยจะเป็นมุมเฉียง แล้วก็เขางานเขาก็จะสอบลงไปเรื่อยๆ ไปหา หนึ่งห่วงนะคะ ทีนี้ ด้านขวานะคะ ด้านขวาแถวด้านถูก ถัก knit ปกติ พอไปแถวด้านผิดนะคะ สองห่วงแรกเราถัก knit together ที่สองห่วงแรกปึ๊บมาจนถึงตรงนี้ ด้านนี้ถัก knit ขึ้นไป ปกติ มาจนถึงตรงนี้ พอพลิกกลับ ไปด้านผิดสองห่วงแรกเราก็ถัก knit together นะคะ ไปเรื่อยๆ ด้านด้านด้านเนี้ย ด้านผิดจะเป็น knit together นะคะ อ่ะทีเนี้ย เราจะมาเริ่มด้านนี้กัน เอ่อมันจะมีทิปนิดนึงว่าเวลาที่เราจะ pick up ห่วงตรงนี้ขึ้นมานะคะ เราจะ เราจะ pick up ที่ ตรง ดูจะสังเกตเห็นไหมอะตรงเนี้ย ตรงปุ่ม purl นะคะเขาใช้คำว่าปุ่ม purl เนาะตรงเนี้ย เนี่ยนะคะ ทีเนี้ยเนี่ยเราจะต้องเกี่ยวตรงเนี้ยขึ้นมา เพื่อที่เราจะตั้งห่วงขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วก็เราก็จะถักต่อไปทีเนี้ยเวลาที่เก็บห่วงตรงเนี้ยเกี่ยวห่วง pick up ห่วงจาก ด้านริมของงานนะคะ ถ้าเป็นงานลักษณะ garter เราจะเก็บที่ห่วง garter ตรงนี้นะคะ ทีเนี้ย บางทีมันจะแน่นหรืออะไรสักอย่างเนี่ยลองใช้เข็มถักนะคะเปลี่ยนเข็มถักให้เล็กลง แล้วเราก็จะเกี่ยวตรงนี้ง่ายขึ้น เพราะว่าไหมบางตัวก็มีความยืดหยุ่นบางตัวก็ยืดหยุ่นน้อยนะ ทีนี้ไอ้ไหมที่ยืดหยุ่นน้อยบางทีการที่เก็บตรงนี้มันก็อาจจะยากนิดนึง เราก็แก้ปัญหาด้วยการใช้เข็มถักที่เบอร์เล็กลงนะมันก็จะเกี่ยวมันก็จะแบบมีพื้นที่เหลือๆไม่แน่นเกินไปอีตอนที่เราเริ่มแถวแรกนะคะเพราะว่าอย่างเงี้ยถ้าเราใช้ ถ้าเราใช้เข็มที่เราถักอะเบอร์ที่เราถักเนี่ย ตอนเนี้ยมันอาจจะง่ายแต่ตอนถักอะ มันจะแน่นนิดนึง นะคะอันนี้เป็นเทคนิคนิดเดียว อ่ะเก็บมาเรื่อยๆ ถ้าอยากนับนะคะว่าเราควรจะ pick up กี่ห่วงเนี่ยก็ให้นับ จำนวนแถวของของ garter เนี่ยนะคะ เนี่ย แถวของ garter นี่เขานับเป็นคู่เนาะ คู่หนึ่งสองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่หกคู่เนี่ยเฉพาะสองสีตรงเนี้ยมันจะต้องได้หกนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเห็นไหมคะ พอดีงานของกัญญาก็จะเป็นงานอะไรที่แบบประมาณประมาณเอาแต่ประมาณนี้ถ้านับแล้วมันก็เป๊ะนะอืมไม่ใช่มั่วนะ แต่ว่าที่ไม่ได้บอกเนี่ยเพราะว่าขี้เกียจให้ทุกคนไป ซีเรียสกับ จำนวนแถวจำนวนห่วงอะไรเยอะนะคะจริงๆแล้วอันเนี้ยมันก็จะเป๊ะเองอ่ะ อืม นี่นะคะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันแถวที่หนึ่งปึ๊บ ถักด้านถูกนะคะแถวที่หนึ่ง อันนี้เป็นด้านซ้ายนะ ด้านซ้ายเราจะถักให้งานอ่ะเป็นเป็นด้านตรงข้ามของด้านขวานะคะด้านนี้จะเป็นด้านที่เราถัก ตรงปกติ แต่เราจะมาลดคู่นี้ เหมือนที่เราลดด้านนี้นะคะด้านนี้เราก็ถัก knit together ด้านนี้เราก็จะถัก knit together เหมือนกัน แต่สังเกตเห็นไหมคะ ด้านเนี้ยเราถักที่ด้านหลัง ถักที่ด้านผิดของงาน แต่ด้านเนี้ยเราจะถักที่ด้านถูกของงานนะคะ ตรงนี้จะเป็น knit together แล้วก็ถัก knit มาตลอด พลิกกลับถัก knit มาตลอด พอด้านถูกเราก็จะถัก knit together นะคะ ถัก knit together ทุกด้านถูกนะ งานเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ ถักไปจนเหลือ ห่วงเดียวแหละ แล้วก็ปิดงานนะคะ อืม ทีเนี้ย ก็มาไล่เก็บ มาไล่เก็บปลายไหม อันนี้ อันนี้ก็คือปลายไหมจะอยู่ด้านหลัง ซึ่งกัญญายังไม่แน่ใจว่าจะเก็บหรือเปล่า อาจจะขออนุญาตห้อยล่องแร่งไว้ เพราะว่าเวลาเก็บมันก็ใช้เวลาอยู่ แล้วมันก็จะเกิดรอยด้านหลังอีก แล้วมันก็จะมามีปลายไหมน้อยๆตามนั้นตามนี้ ก็ลองห้อยไว้นะ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นเป็น แบบ เออ เอาจริงมันขี้เกียจอะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นการเก๋ได้นะคะ ในกรณีที่เราพันพันพันไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีห้อยร่องแร่งนิดหน่อย อืม ก็เป็นความเก๋ของงาน ความเก๋แบบความขี้เกียจเก๋ๆเนาะ โอเคค่ะ สำหรับ garter ผ้าพันคอ garter ผืนนี้ก็จะจบแค่นี้นะคะ แล้วก็ยังมีผ้า พันคอ garter อีก สองสาม ผืนที่กัญญาอยากจะถัก เพราะว่าเดี๋ยวจะเคลียร์ไหมเศษๆให้หมดไปนะคะ อ่า จริงๆแล้ว garter เนี่ยเขาสวยที่เส้นสีนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะ สร้างงานให้เส้นเส้นสีของเขาไปทางไหนนะคะ ในกรณีนี้คือเส้นสีที่เป็นเหมือนตัว V เนาะ แล้วก็ ตัดแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับงานชิ้นนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการถัก ผ้าพันคอผืนน้อยๆนี้นะคะ สวัสดีค่ะ